ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ จะพามาดูสวนทุเรียนนะครับ อยู่ที่จังหวัดระนองนะครับ ทุเรียนแปลงนี้ก็ ปลูกหมอนทองนะครับ เป็นเข้าปีที่สี่นะครับ ปีนี้ก็เริ่มออกดอกออกผลมาให้ ดูบ้างแล้วนะครับ พื้นที่ก็เป็นพื้นที่เขานะครับ ก็ มีระบบน้ำนะครับ อยู่ประมาณสามร้อยต้น นะครับแปลงนี้ ก็เป็นแปลงปลูกแปลงต้นคู่นะครับ เสริมด้วย ต้นเดียวนะครับ อยู่ตรงกลาง เพราะตอนแรกผมปลูกห่างมาก สิบสองคูณสิบสองนะครับ มันห่างเยอะก็เลยเอามาใส่ตรงกลางระหว่าง แถวนะครับ ก็ได้ต้นหนึ่ง ก็จะตัดแต่งกิ่ง นะครับให้มันห่างนะครับ ตัดแต่งทรงพุ่ม นี่คือบรรยากาศนะครับช่วงเย็น วันนี้ก็มีฝนตกลงมานะครับ เล็กน้อย วันนี้เลยไม่ต้องรดน้ำ เป็นพื้นที่เขาที่ลาดชัน อายุ สามปีกับสี่ปีนะครับ เดี๋ยวปีหน้าก็ เริ่มไว้ลูกเยอะแล้วนะครับ ปีนี้ก็มีลูกป่าปลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เป็นลูก ทุกต้นนะผมจะตัดแต่งทรง ให้กิ่งมันห่างกันนะครับ เพื่อง่ายในการดูแล เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่มีลูกนะครับ มีลูกปีแรกครับอายุสี่ปี ต้นนี้ครับสี่ปี นี่ อายุสี่ปีนะครับ เป็นอยู่สองกิ่งครับก็ลองไว้ดูนะครับแต่ละกิ่งก็ ไว้สักห้าลูก ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสิบกว่าลูกนะครับ ก็ลองไว้ดูนะครับ ไว้สอนเป็นลูก เดี๋ยวไปดูต้นอีกต้นหนึ่ง ผมจะตัดแต่งกิ่งตั้งแต่ต้นเล็กๆเลยนะครับ ไว้ทรง กิ่ง ให้มันห่างๆนะครับ เหมือนต้นนี้นะทรง ต้นนี้ก็ สี่ปีนะครับ ปีหน้าก็ ห้าปีก็จะไว้ลูก กะว่าไว้ต้นละ สามสิบลูก ครับ นี่ต้นนี้สามปีนะครับ เพิ่งปลูก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่เป็นลูกอีกสักต้นนะครับ นี่ต้นนี้เป็นลูกอยู่ครับ ต้นนี้สี่ปี นี่ครับ ผมก็ตัดแต่งลูกนะครับไว้ ห่างๆ ข้างบนก็ไม่ค่อยเป็นนะ แต่ไว้ต้นนี้ไว้ประมาณสักยี่สิบลูกนะครับ ปีแรก ลองดูครับว่าจะหล่นไหม ถ้าไม่หล่นก็จะลองไว้ดูครับ ไว้เป็นค่าปุ๋ยค่ายานะครับ เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง ทำสวนก็จะรู้สึกสนุกครับ ไม่ต้องมาเป็นลูกจ้างของคนอื่น ต้นนี้ต้นสี่ปีครับ ข้างบนก็เริ่มเป็นแล้วครับ ครับนี่ก็คือบรรยากาศครับของสวนทุเรียนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้กดติดตามนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เดี๋ยวจะอัปเดต ให้ดูนะครับว่า ปีหน้าจะทำลูกทำใบยังไงนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ